ทุกคนครับ วันนี้มีเหตุการณ์ที่ทำให้คนเกือบ 200 คนต้องอุทานพร้อมกัน และขนลุกกันทั้งงานเลย เหตุการณ์ในวันนี้เกิดขึ้นในพิธีส่งเสด็จองค์พ่อพระพิฆเนศกลับสู่สวรรค์ครับ หลังจากที่เราได้จัดงานคเนศจตุรถีครบ 1 เดือนเต็มที่จักรพรรดิเทวาลัย และวันนี้เราจะส่งเสด็จพระองค์ท่าน โดยการเหมาเรือสำราญลำใหญ่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ในการส่งเสด็จพระองค์ท่านในครั้งนี้ครับ งานในวันนี้เริ่มตอน 9:19 น.เพราะเป็นฤกษ์ดีและฤกษ์มงคลครับ โดยในช่วงเช้าก่อนเข้าสู่พิธี ตัวอาจารย์และก็พราหมณ์มอสได้ร่วมกันนั่งเจริญสมาธิกรรมฐานเป็นเวลา 30 นาทีครับ เพื่อถวายบุญนี้แด่องค์พ่อพระพิฆเนศ รวมถึงส่งบุญนี้ไปยังลูกหลานผู้ศรัทธาขององค์พ่อทุกคน ให้มีความสุขสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา พิธีในช่วงเช้าเป็นการสวดสรรเสริญ สวดมันตราถวายองค์พ่อครับ เพื่อความสิริมงคลเกิดขึ้นกับทุกคน ขณะเดียวกันตัวอาจารย์ก็ใช้พัดหางนกยูง พัดถวายองค์พ่อพระพิฆเนศ เพราะว่าตามความเชื่อแล้ว นกยูงเป็นสัตว์สิริมงคล ขนของนกยูงจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และสร้างความเจริญแก่ผู้บูชา ในขณะที่ทุกคนเห็นคลิปนี้อยู่ ขอให้ทุกคนหมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย อุปสรรคทั้งหลายหายสิ้นไป มีแต่สิ่งดีงาม สุขสำเร็จในชีวิตทุกคนนะครับ
โอมสจิปุรันตระพยมนาม
ในการถวายเครื่องไหว้สักการะในวันนี้จะต่างจากการถวายทุกครั้งนะครับ เพราะวันนี้การถวายของอาจารย์ อาจารย์ต้องหยิบทีละชิ้นเหมือนกับการป้อนเข้าปากของพระองค์ครับ และทุกการป้อนนั้นต้องล้างมือทุกครั้งด้วยครับ หลังจากที่อาจารย์ถวายทั้งปัญจเมวะ ปัญจอมฤต และผลไม้มงคลทั้งหลายแล้ว ของทั้งหลายเหล่านี้จะนำไปแจกจ่ายให้กับทุกคนในงาน เพราะมีความเชื่อว่าการได้ทานขนมหรือของไหว้ถวายพระองค์นั้น จะนำมาซึ่งความสุขสำเร็จดังปรารถนา เราทุกคนได้พร้อมใจกันสวดมันตราถวายพระองค์ครับเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเหลือเกิน เพราะทั้งหมดนี้เราล้วนทำมาจากความรักและความศรัทธาที่มีต่อพระองค์
Mangalamurti! Ganapati Bappa! Ganapati Bappa!
โมริยา
ร่ำรวยสำเร็จสมหวังเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะ หลังจากที่อาจารย์ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับลูกศิษย์ทุกคนเสร็จแล้ว ต่อจากนี้เป็นการอัญเชิญองค์พ่อพระพิฆเนศกลับไปประทับณที่ประทับเดิมครับ และเหตุการณ์นี้แหละครับ ที่ทำให้ทุกคนต้องร้องว้าวและขนลุกกันทุกคนเลยครับ ในการอัญเชิญพระองค์ในครั้งนี้ อาจารย์เป็นผู้นำประทีป พราหมณ์เป็นผู้ใช้พัดขนนกยูงปัดเป่าเพื่อเปิดทาง และมีศิษย์จักรพรรดิจิตอาสาที่เป็นผู้ชาย ช่วยกันยกพระองค์เพื่อขึ้นประทับครับ
Ganapati Bappa Mangalamurti Om Shri Ganeshaya Nama มังคลมูติ Ganapati Bappa Om Shri Ganeshaya
ทุกคนจับตาดูเหตุการณ์ต่อไปนี้ให้ดีนะครับ บรรยากาศในวันนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มและมีฝนตกเล็กน้อย ไม่มีแดดไม่มีแสงพระอาทิตย์ครับ แต่ทันทีที่พระองค์ประทับเสร็จ ตัวอาจารย์กำลังถวายหนูมูสิกะ พร้อมทั้งกระซิบอธิษฐาน สิ่งที่เกิดขึ้นในวินาทีนั้นคือ ฟ้าได้เปิดทันที และเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดได้ปรากฏขึ้นเหนือหัวของเราทุกคนอย่างน่าอัศจรรย์ และเมื่อมองขึ้นไปปรากฏเป็นแสงสีทองส่องลงมาครับ ทำเอาขนลุกกันทั้งงาน นั่นหมายความว่าพรที่เราปรารถนาพระองค์ได้รับรู้แล้วนะครับ
อันนี้คือแสงส่อง มา หลังจาก
อันนี้สังเกตไหมทุกคนเมื่อกี้ตอนที่อาจารย์เอยกขึ้นเสร็จแล้วพระอาทิตย์ทรงกลดแล้วตอนนี้องค์พ่อรับรู้แล้วท่านก็ให้พรเราร่มเย็นนะฮะ เรียบร้อย
และสิ่งที่ทำให้ขนลุกมากกว่านั้นคือ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับ และตอนนี้พระองค์ได้กลับมาประทับที่เดิมที่หน้าจักรพรรดิเทวาลัยแล้วนะครับ ทุกคนที่มาเทวาลัยสามารถมาสักการะพระองค์ได้ทุกวัน เพราะมีคนสำเร็จจากพระองค์แต่ละวันเยอะมากเหลือเกินครับ โดยยังมีพราหมณ์คอยทำหน้าที่พาทำพิธีสักการะ และอารตีไฟในทุกๆวันเหมือนเดิมนะครับ แต่เหตุการณ์ขนลุกยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราจะนำพระพิฆเนศที่เราได้ปั้นจากดินจากงานคเนศจตุรถีไปส่งเสด็จพระองค์ที่แม่น้ำเจ้าพระยา และการส่งเสด็จพระองค์ในครั้งนี้ อาจารย์ได้เหมาเรือสำราญลำใหญ่หนึ่งลำ เพื่อทำพิธีให้สมพระเกียรติพระองค์ให้มากที่สุดครับ ศิษย์จักรพรรดิจิตอาสาเกือบ 200 คนกำลังยืนรอเพื่อเตรียมขบวนเพื่อส่งเสด็จพระองค์ครับและนี่คือเรือสำราญที่อาจารย์เหมามาเพื่อทำพิธีในครั้งนี้ โดยภายในเรือในตอนนี้ได้มีการประดับตกแต่งเพื่อทำพิธีสักการะพระองค์ เป็นการทำพิธีอีกครั้งเพื่อส่งเสด็จพระองค์ครับ ส่วนศิษย์จักรพรรดิจิตอาสาต่างก็ตื่นเต้นปิติใจที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้
เดี๋ยวของทางทีมงานจัดการรับความเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้
และตอนนี้ขบวนของเราพร้อมแล้วนะครับ การเคลื่อนขบวนในครั้งนี้นำโดยท่านบัณฑิตโมฮานที่เป็นพราหมณ์ทำพิธีประจำจักรพรรดิเทวาลัย ตามด้วยอาจารย์และเสลี่ยงที่มีศิษย์จักรพรรดิผู้ชายช่วยกันอัญเชิญพระองค์ทั้ง3ปางครับ และในระหว่างทางก็มีศิษย์จักรพรรดิจิตอาสาร่วมกันสรรเสริญพระองค์ท่านด้วยความศรัทธา
คะแนนปฏิปต
และในตอนนี้พระองค์ได้ประทับอย่างที่ประทับที่จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ รวมถึงศิษย์จักรพรรดิจิตอาสาร่วมกว่า 200 คน เริ่มทยอยขึ้นเรือกันครบแล้ว และหลังจากนี้จะเป็นพิธีสวดสักการะพระองค์อีกครั้ง ก่อนที่เราจะส่งเสด็จพระองค์ในแม่น้ำแห่งชีวิตของเมืองไทย นั่นคือแม่น้ำเจ้าพระยา การสวดทำพิธีสักการะพระองค์ในครั้งนี้มีความสุขเหลือเกินครับเรือสำราญได้แล่นไปอย่างช้าๆในแม่น้ำเจ้าพระยา และเราทุกคนได้พร้อมใจกันสวดมันตราถวายพระองค์อย่างพร้อมเพรียงกัน
ศรีกเน เดี๋ยวเราจะโล้ชิงช้าไปเบาๆนะครับ จนกว่า
หลังจากนั้นอาจารย์ได้อัญเชิญพระองค์ขึ้นประทับที่ชิงช้าที่เตรียมไว้เพื่อเป็นเทวสำราญครับ และมีความเชื่อว่าหากได้ไกวชิงช้าให้กับพระองค์จนพระองค์พอพระทัยแล้ว พระองค์จะประทานความสำเร็จให้อย่างใจปรารถนา อาจารย์ขอเป็นตัวแทนทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ขอให้พรที่ทุกคนปรารถนาสำเร็จสมหวังอย่างอัศจรรย์นะครับ
ปัปป้า คณปติปัปป้า
และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงแล้วนะครับ ขณะนี้เรือสำราญได้เคลื่อนมาที่หน้าวัดอรุณ เป็นจุดที่สวยที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคล และเราทุกคนจะส่งเสด็จพระองค์ที่หน้าวัดอรุณแห่งนี้ครับ เพื่อให้ศิษย์ของอาจารย์ทุกคน ทั้งที่อยู่ในงานและกำลังดูคลิปนี้อยู่ ได้มีชีวิตใหม่ดังแสงอรุณรุ่งที่สาดส่องสว่างไสว ดุจดังชีวิตมีพระองค์คอยชี้ทางอยู่เสมอ
ปฏิปัปป้า ปัปป้า ปัปป้า
และพิธีส่งเสด็จองค์พ่อพระพิฆเนศได้สำเร็จรุ่ร่วงอย่างดี ท่ามกลางความสุขปิติยินดีของอาจารย์ทีมงานและศิษย์ทุกคน เพราะตลอด1 เดือนที่ผ่านมา เราได้จัดงานคเนศจตุรถีที่ยิ่งใหญ่ ด้วยความรักและศรัทธา และทั้งหมดนี้จุดเริ่มต้นเกิดจากสิ่งที่อาจารย์และศิษย์ทั้งหลายได้ขอจากพระองค์ และทุกพรนั้นได้สำเร็จสมหวังอย่างอัศจรรย์ งานที่เราจัดจึงจัดเพราะความรักและศรัทธาอย่างสุดหัวใจครับ ให้ชีวิตของเราทุกคน มีแสงสว่าง ดุจมีครูบาอาจารย์ มีองค์พ่อพระพิฆเนศและเทพทุกพระองค์นำทาง คอยชี้ทางสว่าง ให้ชีวิตของเราไม่มีวันมืดมน ลูกหลานของพระองค์ไม่ว่าอยู่แห่งหนตำบลใด หากดูคลิปนี้อยู่ ขอให้พระองค์ประทานพร ให้ชีวิตนี้มีแต่ความสุขสำเร็จสมหวังร่ำรวย รวยทรัพย์ รวยสุข รวยกัลยาณมิตร ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรืองตลอดไป โอมสีคเนสายะนมหะ